วันดี สนุกฟรีดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
คุณผู้ชมช่วงนี้มาพูดถึงข้อถกเถียงในวงการนางงามกันหน่อยตอนนี้เป็นเรื่องใหญ่ค่อนข้างมากเลยนะคะหลังจากที่กองแม่เลย Miss Universe เนี่ยนะคะเขาร่อนจดหมายออกมาประกาศกฎเกณฑ์ในการลงประกวดนางงามเลยนะคะเขาบอกว่าให้ผู้หญิงที่แต่งงานแล้ว
โอ้โฮ ครับ อืม ครับ
หรือว่ามีลูกแล้วสามารถลงประกวดได้
เท่านั้นแหละครับคุณ
โอ้ย
พอประเด็นนี้มันออกมาครับ แน่นอนฮะ มีเสียงออกมาเป็นสองเสียงแตกอย่างชัดเจน ฝั่งหนึ่งเนี่ยก็จะมองว่า เออ ก็สมควรนะ ก็เห็นด้วยนะ เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย ผู้หญิงทุกคนก็ควรจะได้สิทธิ์เท่าเทียมกัน การประกวดนางงามเนี่ยก็ดูมีความเพียบพร้อมความงาม ดูที่ทัศนคติก็เพียงพอแล้วหรือเปล่า ไม่ว่าจะอยู่ในสถานะไหนก็ควรจะได้รับสิทธิ์ในการลงประกวด
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นหนึ่งเสียงใช่ไหมที่บอกว่าก็โอเคนะก็ดีนะแต่อีกหนึ่งเสียงค่ะมองว่าไม่เห็นด้วย
เออ ฮะ อืม
เพราะอะไรเขามองว่ามันไปขัดกับคุณสมบัติของนางงามที่มีมาตั้งแต่ยุคแรกๆอ่ะคุณผู้ชมมีกันมาหลายสิบปี คือกฎเดิมว่าไม่ให้ผู้หญิงที่แต่งงานแล้วเนี่ยมาประกวดเนี่ยมันมีตั้งแต่เริ่มต้นมีเวทีประกวดนางงามเลยนะคะ
ครับ อืม
ซึ่งเขาก็เลยมองว่าอุ๊ยถ้ามีกฎแบบนี้ออกมาใหม่ มันไปผิดความตั้งใจนะ มันจะได้สาวงามที่ไม่ตรงกับคุณสมบัติหรือเปล่าเถียงกันไปเถียงกันมาแบบนี้คุณผู้ชม เราก็เลยขอไปถามพี่ณวัฒน์อิสรไกรศีลพี่ณวัฒน์เองก็เป็นผู้จัดเวทีประกวดนางงามระดับโลกเหมือนกัน
ใช่ มิสแกรนด์ไงเออ
ระดับ เออมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลเลยนะคุณผู้ชมเขาก็แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วย ว่าเอ๊ะกฎออกมาแบบนี้พี่ณวัฒน์คิดว่าจะปรับของเวทีตัวเองด้วยหรือเปล่าคะ
ไม่เคยคิดทำครับ อย่าเรียกว่าไม่มีไม่ทำอยู่แล้วครับ ผมว่ามันเป็นเรื่องแปลกนะครับต้องพูดตรงๆว่าเป็นเรื่องแปลกที่จะเอาแบบผสมระหว่างแต่งไม่แต่งท้องมีลูก ตั้งครรภ์ยังมาได้เลยเห็นไหมคือถามว่ามันเป็นสิทธิ์ไหมมันเป็นสิทธิ์นะครับ role model ของนางงามเนี่ยมันจะต้องมีความเป็น beauty queen เพราะฉะนั้นเนี่ยประเทศที่กำลังพัฒนาจะมองการประกวดนางงาม คือต้องสวยต้องปัง คุณต้องดีและยังต้องโสด เพราะว่าความโสดเนี่ยมันมีความรู้สึกได้ว่า ผู้หญิงคนนี้สามารถเป็นนางฟ้านางสวรรค์โปรยปลายไปได้ทุกที่ ใครจะอุ้มลูกเล็กเด็กแดง ห้อยกระโตงกระเตงให้นมเดินทางไปเรื่อยทั่วทุกที่มันเป็นมันไม่ใช่ภาพ
โอ้นี่ก็เป็นอีกหนึ่งความเห็นจากพี่ณวัฒน์นะคุณผู้ชม
ครับ
ซึ่งมันก็แล้วแต่มุมมองจริงๆ ซึ่งพี่ณวัฒน์บอกแล้วว่ามันไม่ใช่แค่ความคิดเห็น แต่ถ้าเวทีผมอะผมไม่ให้มีกฎนี้อย่างแน่นอนใช่
อืม ผมไม่ทำเออ
ผมไม่ทำพี่ณวัฒน์ก็คือชัดเจน แต่เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชมมันก็ไม่ผิดนะที่บางฝ่ายจะเห็นด้วย
ครับ
หรือบางฝ่ายจะไม่เห็นด้วยนะคะ
อืม
อันเนี้ยมันขึ้นอยู่กับแล้วแต่มุมมองจริงๆ
ครับอืม
แต่ยังไงก็แล้วแต่ทางกองแม่เนี่ย
เออ
เขาก็ออกมาแล้วไง
อ่ะ อ่ะ ตามนั้นละกัน